Vivo X200 FE ตัวเล็กสเปคตัวท็อป รายละเอียดสเปคจะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Vivo X200 FE มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.31 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz มีน้ำหนักเบาเพียง 186 กรัม แล้วก็มีความบางเพียง 7.99 มิลลิเมตรครับ ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9300 Plus และมาพร้อมกับ FunTouch OS 15 ครับ Vivo X200 FE รองรับการใช้งาน AI หลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Image Studio ปรับแต่งรูปภาพด้วย AI หรือว่า AI ช่วยงานเอกสารแล้วก็การทำงาน ในเรื่องความปลอดภัยเขาก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ มีระบบป้องกันข้อมูลถึง 2 ชั้น มีการป้องกันความเสี่ยงจากมิจฉาชีพ และล็อกหน้าจอแบบอัตโนมัติ หากตรวจพบความเสี่ยงครับ ในเรื่องของกล้อง X200 FE ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น X Series นะครับ ก็คือใช้เลนส์ ZEISS กล้องหลังมี 3 ตัวประกอบไปด้วย กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ความจุ 6,500 มิลลิแอมป์อถือว่าเยอะมากเลยนะ ชาร์จไวถึง 90 วัตต์ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 สีตัวเครื่องของ X200 FE ถือว่าทำออกมาได้น่ารักสดใสมากเลยนะครับ มีทั้งหมด4สีด้วยกันได้แก่ สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีดำครับ และนี่ก็คือราคาแล้วก็ความจุของ Vivo X200 FE นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ขนาดกำลังดีพกพาสะดวก น้ำหนักก็เบานะครับ กล้องก็สวย เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจใน Vivo X200 FE คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าซื้อสีอะไรกัน